สวัสดีค่ะวันนี้เจ๊ปานชวนทำเต้าหู้หลอดไข่นมสดทำง่ายๆใช้วัตถุดิบแค่ไข่ใส่นมสดและเจ๊ปานมาบอกเคล็ดลับในการทำถุงใส่เต้าหู้หลอดใช้เองรวมถึงวิธีต้มยังไงให้เต้าหู้ไข่ออกมาเป็นหลอดสวยงามมาดูขั้นตอนกันเลยค่ะวัตถุดิบมีแค่นี้เองค่ะไข่ไก่เบรอร์0 2ฟองนมสด UST ซีอิวขาวและแป้งข้าวโพดค่ะ เจ๊ปันจะตอกไข่ลงไปในถ้วยแบบนี้นะคะและเจ๊ปนจะใช้หนังยางนะคะเป็นตัววัดปริมาณไข่ค่ะเสร็จแล้วเจ๊ปนจะนําไข่ใส่ถ้วยตวงหรือถ้วยภาชนะอะไรก็ได้ค่ะเทนมสดให้เท่ากับหนังยางที่วัดปริมาณไข่นะคะเทนมสดลงไปในไข่เลยค่ะใส่ซีอิ๊วขาวลงไปและใส่แป้งข้าวโพดนะคะเราจะเติมน้ำลงไปผสมกับแป้งให้ละลายก่อนแล้วทำการ ให้ทุกอย่างเข้ากันค่ะนำกระชอนตาถี่มากรองน้ำไข่ที่ได้นะคะหนึ่งรอบค่ะการกรองแบบนี้จะได้เต้าหู้หลอดไข่ที่เนื้อเนียนนะคะมาถึงช่วงที่เจ๊ปานจะทำถุงใส่เต้าหู้หลอดใช้เองนะคะเจ๊ปานก็จะเตรียมถุงแกงแบบนี้เลยค่ะเป็นถุงร้อนนะคะขนาดไหนก็ได้ค่ะนำมาแบ่งครึ่งแบบนี้ค่ะใช้กรรไกรหรือมีดนะคะหั่นแบ่งครึ่ง ให้ได้สองส่วนเลยค่ะเสร็จแล้วนะคะเจแป,ปนก็จะนำถุงเนี่ยนำผ้ารองถุงที่ขอบที่ต้องการรีดนะคะแล้วใช้เตารีดเนี่ยรีดขอบเพื่อให้ถุงเนี่ยติดกันค่ะแค่นี้ก็จะได้ถุงใส่เต้าหู้หลอดง่ายๆแล้วค่ะวัตถุดิบพร้อมแล้วเรามาทำเต้าหู้หลอดไข่นมสดกันเลยค่ะ ค่อยๆเทน้ำไข่นมสดลงไปในถุงนะคะปริมาณตามต้องการเลยค่ะเสร็จแล้วเราจะใช้หนังยางนะคะมัดปากถุงให้แน่นทำแบบนี้ง่ายๆค่ะจนกว่าจะหมดค่ะไข่สองฟองเจ๊ป,ปันจะได้ต้าหู้หลอดไข่ประมาณ2ถุงนะคะเตรียมน้ำต้มใส่ในหม้อนะคะเป็นน้ำต้มที่ไม่ร้อนนะคะ เราจะใช้ไฟอ่อนที่สุดนำเต้าหู้ไข่ใส่ลงไปเลยค่ะใช้เวลาต้มประมาณ30นาทีนะคะทุกๆ10นาทีกลับด้านเพื่อให้เต้าหู้ไข่สุกทั่วค่ะครบกำหนดเวลาแล้วนำเต้าหู้หลอดไข่มาแช่ในน้ำเย็นน้ำอุณหภูมิปกติเลยนะคะรอให้เย็นเพื่อให้เต้าหู้หลอดไข่เซตตัวค่ะเจแปนจะหันให้ดูเลยค่ะได้เต้าหู้หลอดไข่สีสวยงามเนื้อเนียน แล้วก็สามารถนำไปประกอบอาหารได้เลยค่ะเพื่อนๆทำไม่ยากเลยนะคะเพื่อนๆดูสิคะว่าเนื้อเต้าหู้เด้งดึงเนื้อเนียนมากๆเจแปนกำลังคิดถึงเมนูเต้าหู้ทรงเครื่องต้มจืดเต้าหู้และอีกหลายเมนูที่ใช้เต้าหู้ไข่ทำเลยค่ะฝากเพื่อนๆลองไปทำดูนะคะ เจปันขอตัวไปทำเมนูเต้าหู้ทรงเครื่องก่อนฝากติดตามครัวอร่อยใบยเจาปานสำหรับเคล็ดลับดีๆในครัวขอบคุณมากค่ะ